สวัสดีค่ะ อันนี้หยกลองลองลองดูเป็นครั้งแรกนะคะ หยกไม่แน่ใจว่าเอ่อมันเป็นไลฟ์ที่ ไปถึงกับเพื่อนๆไหมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้คือว่าใครกำลังอยู่กับหยกบ้างนะคะพอดีหยกเพิ่งเลิกงานมา ว้าว มีคนดูสามคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม ดีใจจังเลยค่ะ โอ้ น็อตอยู่ด้วย ขอบคุณมากค่ะ อืม เพิ่งเลิกงานนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว สองทุ่ม สองทุ่มสามสิบห้าโดยประมาณนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับหยกนะคะ พรพุทธาค่ะ แอดมิน เพจเทคนิคสอบขั้นเทพนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยเรื่องอะไรที่ขั้นเทพเลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ เอ่อ หยกได้เสนอในเรื่องของ สิบประการ สิบประการนะคะ เป้าหมายปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็ เดี๋ยวนะ มันจะสั่นๆนิดนึงนะ อันนี้คือหน้าสดจริงๆที่เราเจอกันตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยจะอัดวิดีโอไว้ให้กับสำหรับเพื่อนๆเนาะ อืม ตอนนี้สัญญาณเป็นไงบ้างคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะว่าสัญญาณของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นหยกชัดหรือเปล่า ก็สำหรับต้นปีนี้หยกก็จะมีสมุดนะคะ พอดี มีพี่ให้มา มาให้กำลังใจ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ Sleep Not เออ ทำอะไรอยู่คะ มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นไลฟ์ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจดไว้เลยสำหรับวันนี้ อ้าว ไปแล้วเหรอ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ หยกก็จดไว้คราวที่แล้วเนี่ย ว่า เอ่อ Golden Goal นะคะ เป้าหมายของสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเป็นยังไงบ้าง หยกก็ทำมา สิบ ข้อด้วยกัน หยกไม่แน่ใจว่าพอเป็นกล้องแบบนี้คือมันจะขึ้น ขึ้นให้เราว่าเป็น สิบ ข้อไหม อ๋อ มันก็จะเป็นกลับหัวเนาะ <laughs> ก็จะเป็นกลับหัวใช่ไหมคะ อ่า คุณ คุณสุพิธพร สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงเชียงใหม่มากเลยค่ะ อยากไป ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ ลำปางหรือเปล่าคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ตอนนี้นี่คือมีคนชมอยู่สามคนด้วยกัน นี่ก็ครั้งแรกนี่ก็ดีใจมากแล้วนะที่อยู่กับเรา พี่เอค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่เอสวัสดีค่ะ ก็เออแล้วก็หยกจดไว้สิบเนาะ แล้วที่ได้เสนอไปนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยลองถามดูเพื่อนๆ บอกว่า เอ่อ ชอบอะไรในตัวหยกมากที่สุดนะ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่า เอ้ย สวัสดีค่ะ คุณกนิกา สวัสดีค่ะ <laughs> Say hello นะคะ รักทุกคน <laughs> ค่ะ ก็มีคนบอกว่าชอบชอบรอยยิ้มนะคะ คนแรกเลยนะ แสดงว่าแบบว่าเอ่อรอยยิ้มนี่สามารถให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าไงนะหยกมีความสุข ทุกคนก็จะมีความสุขด้วย อันนี้เป็นความคิดเลยนะคะ คือแบบถ้าเรามีความสุขเนี่ย คนที่หยกรักแล้วก็ห่วงใยเนี่ย ก็จะมีความสุขไปกับหยกด้วย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากสำหรับคลื่นที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่เอกส่งเยี่ยมมาให้ เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากค่ะ อ๋อ ลำปางหนาวไหมคะ สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ แอม แอมสบายดีนะคะ ถ้าแอมสบายดีส่ง ส่งอะไรมาให้หน่อย ส่งแบบว่า โอ้ขอบคุณมากค่ะ มีคนเยี่ยมมาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะคะ สิบ สิบประการที่หยกเคยให้ไว้เนาะ อืม อย่ามาให้ความหวังเพราะไม่ใช่ตัวแทนของใคร เรามารับชมแล้วนะ วันหน้าเดี๋ยวเรามา create ชื่อโปรไฟล์กันใหม่ดีไหมคะ ให้แบบว่า เอ่อ เปลี่ยนจากไม่ใช่ตัวแทนของใครนี่เป็นอะไร มาเป็นตัวเลือกฉันเถอะ <laughs> อย่างนี้ดีไหมเนาะสนุกสนานเป็นคนแรกนะคะ ที่บอกว่ารอยยิ้มของหยกเนี่ยทำให้หยกวันนี้อยากมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ จะได้ยิ้มไปด้วยกันเนาะก็มีด้วยกันสิบข้อนะคะ ก็ในเรื่องของการค้นหากันเองแล้วมีเป้าหมายนะวันนี้หยกจะมาบอกว่าไอ้สิบข้อนี้หยกมาติ๊กติ๊กได้อันนึงละที่หยกทำนะคะ ก็คือวันนี้หยกเรียนโรงเรียนคอร์สนะคะ สร้างความโดดเด่นให้กับตนเองก็คือคอร์สในอินเทอร์เน็ตนี่แหละพยายามพัฒนาของตนเอง แล้วก็หาแนวทางในเรื่องของการออมเงินก้อนใหม่ๆนะคะเอ่อเพราะว่าการพัฒนาของตนเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อีกสำคัญอีกอันนึงคือเวลาที่หยกไปไหนหยกจะบอกเลยนะว่าถ้าเปรียบเทียบคือหยกเป็นมนุษย์ที่แบบเหมือนเป็ด <laughs> นะคะโอ้ตอนนี้มีเจ็ดคนแล้ว สวัสดีค่ะโจลี่ซิลีสวัสดีค่ะลักษมี อันนี้ลูกศิษย์นะคะ สวัสดีค่ะ Say hello <laughs> ค่ะอืมใช่ไหมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะเนาะอย่ามาให้ความหวังเพราะไม่ใช่ตัวแทนของใครฉะนั้นเราต้องเขียนว่าอ่าเราคืออะไรดีผู้ให้ความหวังจงเป็นตัวเลือกให้ฉันเถิด <laughs> อันนี้แซวเล่นนะคะ มีแฟนหรือยังโอ้ <laughs> ไออันนี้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 เป็นคำถามที่ดีมากนะคะเป็นคำถามที่สำคัญมากงั้นเดี๋ยวเรานี่เล่นหยกเหงื่อแตกเลยนะคะเนี่ยถามว่ามีแฟนหรือยังนะค่ะแอมล่ะคะ <laughs> วันนี้หยกไม่มี topic อะไรเลยนะคือแบบหยกอยากมาเจอกับทุกคนนะคะเพราะว่าเออหยกให้ สิบ ประการค้นหาตัวเองไปนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด เนาะแล้วก็ในเรื่องที่บอกว่าสามเอ่อเขาเรียกว่าไงนะทุกคนชอบหยกเพราะอะไรนะคะวันนี้พอแบบทุกคนพิมพ์มาเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกโอ้มีคนอยากดูเราอยู่กับเราอ่าคุณมันขั้นเทพนะคะทนายที่เก่งขั้นเทพของประเทศไทยมารับชมด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยิ้มหวานมาก เอาไปเลย คือวันนี้มันต้องกินของหวานแล้วไม่ต้องอะไรเข้ามายิ้มยิ้มฉะนั้นยิ้มไปด้วยกันนะคะเอออันนี้ยิ้มแบบ มีสาระมากอ่ะสิบข้อสิบข้องั้นเดี๋ยวหยกจะทวนให้ฟังนะคะ อันแรกนะคะ การค้นหาตัวเองนะ ก็ปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะค้นหาตนเองแล้วก็เรียนรู้ตนเองให้ได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สองข้อที่สองนะคะ เป้าหมายการตั้งไว้ว่าเราจะต้องมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะหยกไม่รู้อะว่าจะได้เท่าไหร่แต่ว่าตั้งเป้าไว้แล้วนะคะอ่ะข้อที่สามมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ขยายธุรกิจเนาะวันนี้ก็มีโอกาสดีๆนะคะ มีพี่ ชวนไป คุยกันในเรื่องของธุรกิจที่เราจะทำว่าอายุเท่านี้เท่านี้ตอนนี้อายุสามสิบสี่แล้วเนาะข้อสี่นะคะในเรื่องของการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองขอบคุณมากค่ะสำหรับกดไลค์คุณนาทีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชัดเจนดีไหมคะอู้ตอนนี้มีสิบคนแล้วที่เข้ามา เอ้ยรักสมี <laughs> ขอบคุณมากค่ะอาจารย์น่ารักที่สุดเลยว่าหน้าติก็ได้นะคะว่าติได้นะติชมได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะมาที่ข้อห้านะคะในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตนเอง โอกาสนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่ามันมีอยู่สองอย่างคือการหาโอกาสให้กับตนเองแล้วก็การที่เราจะวิ่งไปหาโอกาสเนาะทีนี้ปีนี้นะคะปีสองพันสิบเจ็ดก็ตั้งไว้ว่าขอให้โอกาสนั้นนะมาหาเรานะคะแล้วก็ถ้าเรามีกำลังมากขึ้นเราก็วิ่งไปหาโอกาสเช่นเดียวกันค่ะนะแล้วก็ในเรื่องข้อหกนะคะการเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งที่เราอยากทำนะคะแล้วก็ได้อยากสัมผัสอยากไปอยากเรียนรู้เนี่ยเราก็ปีนี้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปแตะกันในส่วนนั้นนะคะเนาะแล้วก็ข้อเจ็ดอันนี้โหท้าทายสำหรับหยกมากนะคะแล้วก็อยากจะให้เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับทุกคนนะคะนั่นก็คือมีเงินออมก้อนใหม่ที่มากกว่าเดิมเนาะปีที่แล้วหยกเอ่อเคยเสนอไปให้เราเนาะหยกจะมีกล่องกล่องอันนี้นะคะเดี๋ยวแชร์ให้เนาะ <laughs> เดี๋ยวซื้อกล่องมานะคะแล้วก็ในกล่องเนี้ยหยกก็จะแปะไว้นะคะ นะแปะไว้ว่าฉันรักเงิน I am money magnet ฉันดึงดูดเงินฉันรักเงินฉันรักเงินเงินรักฉันเงินรักฉันแล้วก็จะเก็บเนี่ยค่ะ คือหยกก็จะเก็บแบงค์ห้าสิบค่ะสรุปแล้วเมื่อสี่เดือนที่แล้วหยกสามารถเก็บค่าเทอมให้น้องชายได้สลิปเนาะเมื่อกี้คนกี้นะคะก็เพลินๆสี่เดือนได้ไปประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะก็เก็บเป็นค่าเทอมให้เขาอันนี้ก็เริ่มเริ่มนะคะก็เลยกลายเป็นคนที่ห่วงแบงค์ห้าสิบคุณกวางสวัสดีค่ะค่ะพี่สันติภาพสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนาะก็เริ่มเก็บเนี่ยอันนี้อันนี้เก็บตอนต้นปีนะคะก็เดี๋ยวมีเงินทอนมาก็จะเก็บ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสี่เดือน สี่เดือนก็จะเออเอาออกมาแล้วก็เอาไป ฝากไว้ในธนาคารเป็นค่าเทอมให้กับน้องนะคะ อันนี้ก็ลองได้นะคะ นี่เป็นแบบ เครื่องมือ เครื่องมือเทคนิคในเรื่องของการเก็บออม ทีนี้ข้อเจ็ด เก็บออมก้อนใหม่ เอ็กซ์ตร้า ที่มันใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยจะเก็บให้ อย่างสมมติปีที่แล้วเนี่ยเพลินๆนะสี่เดือนก็ได้ห้าพันสี่ ห้าพันสองร้อย ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็คือ อ่า เพลินๆสี่เดือนเนี่ย ปีนี้จะเป็นยังไงอาจจะเริ่มเก็บ บางคนอาจจะเป็นอะไรดี แบงค์ร้อยที่มีเลขที่เราชอบอะไรเงี้ยใช่ไหม อันนี้หยกก็เคยคิดไว้นะคะ เลขสองหกสี่อะไรเงี้ยที่เรามีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ข้อแปดนะคะ ลงทุนให้งอกเงยนะคะ แต่เกิดเรามีเงินออมแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็วางเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนนะคะ ข้อเก้า ก็ข้อเก้านี้สำคัญมาก สวัสดีค่ะ ใครมากดไลค์ให้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนังสือหยกมีเยอะเลยนะคะ ใครอยากได้ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาแชร์ เราจะประมูล คือหมายความว่าส่งไปให้อ่านฟรีๆ ไม่ต้องส่งกลับคืนมาอะไรเงี้ย ตอนนี้คือกำลังจะโละ คือไปไหนมาไหนนี่จะยากลำบากกับการใช้ชีวิตหนังสือมากค่ะ หนังสือมันเยอะ นั่นก็คือเดี๋ยวจะอาจจะไปบริจาคนะคะ ที่สถานสงเคราะห์เด็กพัทยานะคะ ยังไงว่างๆก็ไปเจอกันได้เดือนละครั้งนะคะ ในเรื่องของการนำของไปบริจาค เนี่ยข้อเก้าเนี่ยสำคัญเลยนะคะ ข้อเก้าเนี่ยหยกเขียนไว้ว่าหยกจะตอบแทนและทำสิ่งดีๆเพื่อคนที่เรารักเนาะ เนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นว่าหยกเนี่ยขึ้น โชว์ในเรื่องของตัวรถนะคะ ว่าหยกอยากมีรถแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ มีบ้านแบบไหนเงี้ย ทุกครั้งเนี่ยมันจะทำบิวคือสร้างสร้างนะคะ คือไม่ไม่ไม่ได้มีความไม่ได้มีภาพว่าหยกเนี่ย นั่งรถคันนั้นหรือว่าขับคันนั้นคนเดียวเลยทุกครั้งนะคะที่คิดนะคะ คือ จะคิดตลอดว่าแม่จะนั่งตรงไหน พ่อนั่งตรงไหน เรานั่งตรงไหน น็อตนั่งตรงไหน พี่เบียร์นั่งตรงไหน อะไรเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชนาพัฒน์ เดี๋ยวมาดูหยกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะ ก็จะบุ๊กไว้ว่าใครนั่งตรงไหนยังไง แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหน เอ่อ เราจะซื้อรถแบบไหนที่นั่งกันได้ เจ็ดถึงสิบ คนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นโครงสร้างที่แบบว่าจะเป็นรถรุ่นนี้ที่เราจะมีแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปพักร้อนด้วยกันใช้เวลาบรรยากาศอย่างมีคุณภาพด้วยกันเนี้ย มันก็เลยเป็นภาพที่ว่า อืม อยากมีรถแบบนี้ อยากมีธุรกิจแบบนี้ อยากมีบ้านแบบนี้ คือเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าตอบแทนให้กับคนที่เรารัก แล้วมันจะทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานในการทำสิ่งหลายๆอย่างทุกวันได้อย่างดีเยี่ยม อันนี้คือเป้าหมายข้อเก้านะคะ เราควรจะทำแบบนี้ให้ได้ดีขึ้นทุกวันทุกวันด้วยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ข้อสิบ อันนี้สำคัญมาก สำคัญมาก สำคัญที่สุดเลย เห็นไหมว่าเป้าหมายตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงข้อสิบเนาะ ข้อสิบเนี่ยเขาบอกว่า หยกจะใช้ชีวิตนะ ฉันจะใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น เราต้องแบ่งนะคะ เราต้องแบ่ง คืออย่างหยกเองเนี่ย หยกก็มีในเรื่องของบริหารการเงินที่จะต้องรับผิดชอบ มีภาวะติดขัดชั่วคราวที่ต้องบริหารมันนะคะ แต่ทีเนี้ย จำไว้ว่าความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันเป็นสมบัติ เป็นคุณสมบัติส่วนตนเป็นของเราเองนะคะ ใครจะ เอาจากเราไปไม่ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความสุขเนี่ยมันเป็นของเราเนี่ย พ่อหยกจะสอนเสมอนะคะ ว่าจงใช้ ชีวิตตามมาตรฐานของตนเองนะคะ ตามมาตรฐานของตนเอง เนาะ ทีนี้มาตรฐานคุณภาพมันจะต้องเป็นกราฟที่พุ่งสูงขึ้น และความสุขเนี่ยมันต้องไปเรื่อยๆนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความสุขจากภายในแล้วเนี่ย รอบๆข้างเนี่ยมันก็จะมีความสุขมันจะ เข้ามา มันไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ติดสุขนะ มันคนละเรื่องกันนะคะ ไม่ใช่เป็นคนที่ติดสุข แต่คือหมายความว่าเรามีความสุขที่จะใช้ชีวิตก็คือยอมรับความจริง เนาะ ยอมรับความจริงแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ถ้าชีวิตเรามีชีวาเนาะ เราก็จะทำสิ่งต่างๆได้ ไม่มีใครที่แบบว่าอยากจะ ติดขัด ในเรื่องของเงินไปตลอดนะคะ เป็นหนี้ไปตลอดไม่ ทุกอย่างมีปัญหา คือสามารถแก้ไขได้นะคะ คุณกัลยา สวัสดีค่ะ คิดถึงลูกแฝดนะคะ ดูด้วยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันหน้าเนี่ย นายกจะมากินชูครีม <laughs> ชูครีมโชว์ได้ไหมคะ เดี๋ยวเรากินไปด้วยกันในเรื่องของขนม อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ เวลาอารมณ์ไม่ดีก็คือบิว บิว คือการสร้างสภาวะนะคะ ก็ไปกินไอศครีม กินขนมอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณวิรวันก็อยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ อืม วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ฟังอีก แล้วก็ท่านใดที่ต้องการในเรื่องของความรู้อะไรที่มาแชร์กัน คือหยกอยากเจอทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนมาก ไม่อยากเป็นคนที่แบบว่าถูกมองว่าโหบ้างานไม่มีเวลาเลยอย่างเงี้ย จริงๆมีเวลา ตอนเนี้ยในเรื่องของปริมาณเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกบริหารเนาะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะคิดเสมอว่าเวลาเนี่ยเรา บริหารได้แต่เราไม่สามารถบังคับมันได้นะคะ ฉะนั้นก็คือพยายามจะใช้เวลามีคุณภาพกับเราให้มากที่สุดนะคะ ก็ถ้าอยากได้ความรู้อะไรในการแชร์เนี่ยบอกมาได้ โอ้คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะโคกาซัง โคกาซังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังจะจบแล้วค่ะ ใกล้จบแล้ว <laughs> วันนี้มาเจอกันดึกนะคะ เพราะว่าคิดถึงนะคะอืม มีใครอีกไหมเอ่ย ตอนนี้มีด้วยกันหกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ถ้าอยากได้สาระความรู้ดีๆเรื่องอะไรก็ตามนะ เพราะว่าหยกเนี่ยมีความรู้เป็นเป็ดมากนะคะ มีความรู้เยอะมาก มีอยู่อย่างเดียวคือจะต้อง take action take action นะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมา take action กับหยกนะคะ ก็คือ list รายการออกมาแล้ววันนี้เราก็มาติ๊กกันนะคะ ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หยกไม่มีเพลงไม่มีอะไรบิวออกมาเลยนะ <laughs> แบบว่าวันนี้สดมากเพราะว่าอยากมาเจอกับทุกคนนะคะ พี่สันติภาพขอบคุณมากครับน่ารักอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อืมเนี่ยค่ะคุณเยอะอ๋อแจ่มใสเดี๋ยวก่อนนอนนะคะเพราะตอนนี้เหงื่อแตกแล้ว <laughs> เจอทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน พร้อมกับวันพรุ่งนี้นะคะ สดใสพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ คุณลักษณ์สวัสดีนะคะค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันในเวลาที่สะดวกนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์แล้วก็ใครที่สนใจอยากให้หยกจะพูดคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็ส่งคอมเมนต์มาที่ได้ อันนี้หยกน่าจะผ่านในเรื่องของตัวเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยอาจจะไปเจอกันในเพจเทคนิคสอบขั้นเทพนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะหยกไม่รู้ว่ามันกดตรงไหนถึงจะเรียกว่าเสร็จสิ้นเนาะสำหรับทุกวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ